ก็จริง
แรงมากสนะแบบเนี้ยฉันกลัวมากเลยอ่ะ เอา
เอ้ยเพื่อนถามว่าทำไมเพื่อนคนนี้เสียงสาวจัง
แกจะเปิดรูปฉันให้ดูเหรอ
ไม่ก็เสียงแล้วหลังพูดเพื่อนได้ยินเสียงไง ไม่อยากกินอาหารเย็นแล้วรู้สึกว่ากินแล้วมันก็นอนเลยอ่ะ
เป็นไข้ใจ
หึ อยากกินเกี๊ยงทอด
ฮะ
บ้าไม่ได้นะเสียงชีไม่เหมือนกับหน้าชีเลยนะ
ฉันน่ะเหรอ
ไม่น่าชีอ่ะ หนุ่มแบบนั้นอ่ะ เอา
หนุ่มเด็กแว้นเหรอ
หนุ่มเด็กแว้น หนุ่มเด็กแว้นที่โป้ชอบ
ช่วยด้วย
รู้อยู่แล้วเขาบอก
ขอนะครับเวทหน่อย
โหล
เออเลิศว่ะ
มันจะโดดมันจะโดดมันจะโดด
อ๋อ
ได้เหรอ
ความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่ complicated ไม่รู้ว่าเธอจะเอายังไงกับฉันอ่ะ
อืม ร้ายอ่ะ แกตายนะ
ตามอยู่ตามอยู่
ได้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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวย
อุ้ย
อุ้ยแกเบ้ซ้ายอ่ะ
สโลว์ให้สโลว์ให้อุ้ยสโลว์ไม่ถึงสักที วิ่งเลยจังวะ มาปีโลปีโล
แกเลี้ยวไปเลี้ยวไปเอาไปไปไป
กูไม่กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว พี่เล่นเซนหน้าสายปวดที่ปวดคอนี่เธอจะดีหรือเธอจะร้าย
สวยมาก
โอ้ยกลัวไม่ทัน
เอเลี้ยวไปแล้วนะไปก็เราไป
มานะชี้ที่ไม่ยอมมาด้วย
ทำไมอ่ะ
<laughs>
แค่ลึกกันเองอ่ะ
โอ๊ย
ไม่ทันหรอก ทันปะ
ทัน
ไม่อยู่ไม่อยู่
มันเก่งมากแบบคิดไปเยอะมากเลยอะตอนนั้น
อุ้ย
ตัวเปล่า
ต่อแล้วต่อได้
รอไอเลี้ยว
อ่ะ
อุ้ยโดนอยู่ดี
มันโดดไปยังมันโดดไปยัง
โดนแล้ว
โอเคแฟด
วันเกิดเพื่อนเราต้องซื้ออะไรให้เพื่อนด้วยใช่ไหม
ออกปะ
เอ้ยวันแต่งงาน คนอื่นเขาซื้อ
ว้าตายคู่
ไอหมดไม่คุ้ม
อีนี่แม่งมาเก็บสวยอีกแล้ว มีดอก
จริงอีสัตว์
คือมันไม่คิดว่ามันจะโดนอ่ะ ไม่มึง เป็น signature ระยะ custom ของเราถ้าเรามีสมมติก็จะไม่ใช่เราแล้วนะ
โอ้
ไปทำ
คือจะเอากลางให้ได้เลย
กูไม่ชอบอะเป็น
โอ้โห
โอ้
เราเคย
โคตรคอมโบ
อ๋อแล้วใครเผลอขึ้นมาก่อน
โอเลียนะไม่มีแฟด
โอ้โหไม่โดน ไม่โดนอ่ะ skill
โอเคแล้วไปไว้ครับ
เลิศการแก้แค้นของเราสาวๆว้าย
อ่าไม่คือมิติ
ตามแล้วตามแล้วพี่บัสพี่บัสไม่ตายไม่ตายเอ้า
สวยสวยสวย
โอเค
ตีทิ้งตีทิ้ง
แก้แค้นของหลอกสาวๆจริง เก็บขึ้นบนนะเก็บขึ้นบน
อะไรวะ ทำไมมันคอมโบตายแล้ววะ
แกดู damage เนาะ
<laughs>
ulti
ไม่คุ้ม ยิงซันด้ามาด้วยค่ะ
ตายไปดิอีดี
ไปวะ
โอ้แล้วหมุนท่าอะไรยากเบอร์นั้นวะ หมุนไปข้างหน้าตรงๆก็รอดละจะหมุนข้างกำแพงงง
ไฟไม่อยู่เนี่ย
ฟังคือวิธีพีนะ
Asset คือเท่ากับ asset มันไม่ได้หายไปมันไม่ใช่ถือว่าเป็นการซื้อ
ตีเกมรันได้กูว่า
เออ
เออลูกบอลกี่ลูก
สวยเวอร์
แต่เกมร้านไม่ได้
มันน่าไปนะเว้ยมันเหมือนเราไปยุโรปไงว่าเราไปแค่เวียดนาม มันไม่แพงด้วย
กลางไหมแก
อุ้ย โอเค
แกไม่ไป
ฉันมีอันติ
เดี๋ยวปิดข้างบนให้
ไหมมันคือมันเป็นแผลจิตใจกูไปแล้วอ่ะมึงนึกออกปะ
ต่อละ
เอ็นดีกูตายไม่ได้
โอ้
เออจริงเหรอ
ผลักมาฆ่าฉัน จ่อหน้าเลยค่ะเกม
จริงเหรอมาตอนไหน
เกือบผิดนี่กะแฟนแล้วนะเมื่อกี้ ยังบวกไม่ได้นะ
แรงว่ะ แรงโก
เฮียแตกเลย ตายไปแล้วโห
โอ้ย กดอันติไม่ติดอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโดน
โอ้ยพี่บาสช่วยด้วยพี่บาส พี่บาสมาแล้วมาแล้วเท่านี้
ไม่อยู่
พายุปึ้งปึ้ง
โอ้โหเลิศมาก
สวยสวยสวยแม่ปล่อยไกล เออได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆถ้าแม่อย่างเงี้ยได้แม่ยังไม่อันติด้วย อย่าไปเอาตัวนั้นตัวนั้นยากกว่า บัฟบัฟไปให้มันบัฟให้มัน เออ ฟันบอลฟันบอล
ตอนนี้
โอ้ยสวย
น่าจะหลอดตอน
เออ เฮ้ย
โอ้ยไม่
มันไม่อันติ
อาจจะ DMC อ่ะเผื่อมี DMC แนะนำ
ไม่ถึงอ่ะ โอ้ยยากจัง
ทุกครั้งที่ไปที่กรุงเทพกูได้ไปดูคอนตลอดเลยโอ้ย
อุ้ยฉันเบิร์ดแรงอยู่ลองมาสับลองมาสับ
เลโต้
อุ้ยหลบได้เอ้าจากนั้นตายแรงมาก
มันอยู่ล่างเยอะมาก
ฉันจะน่ากินสุด แต่ว่า
มีแกแต่ว่าตอนไม่มีสมาธิโฟกัสแล้วมันจะหลุดอะเนาะ
จริงเราโทรศัพท์มันไม่มีสมาธิหรอกเอาถอย
เฮ้ยกำลังไปล่าง
สามตัว
ถอยถอย
กำลังไปล่าง
เลยล่าง
สวย
<laughs>
เฮีย เฮ้ยเราจับไม่ทันอ่ะ
โห โอ้โหพี่บาส
ขอบคุณที่ชงให้
ถ้าไม่กดเมื่อกี้พี่ตายนะไม่ใช่เวดีตาย
สวยดันเลย
นั่นล่าง
5 ตัวอุ้ยมันตายหมดเลยนี่นาแก
อุ้ยกูสู้ฟิโอลาได้
รอดตัวมันโกงแกตัวมันโลโกง
กูสู้ฟิโอลา มีคนที่พี
มีคน
อุ้ย
เอ้ย
เป็นสาย
เลยเหรอ
เหี้ยหลอด
ค่ะ มีคนเป็นสายให้มันค่ะ
เอ้า รอดอะไร
ติด
อะไรอะโดนอะไรตายอะ
ไอ้ติด ติดเลสกับคอลเลกเตอร์อีสัสเหี้ยเกิน
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเงี้ยดิ
สำหรับพี่บัสโอ้ย
ชนะอันดับหนึ่ง
เดี๋ยว teleport มาใหม่อุ้ยต่อเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคอันดับหนึ่ง
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
อันนี้
บล็อกไปยังมันบล็อกไปยังมันบล็อกไปยัง
ไม่มีแฟดแล้วไม่มีแฟดแล้วไม่คือ
อุ้ยมีอะไรวะอีไพ่
เอสเรียว เออเอาเว้ย
อุ้ยจะนานแป๊บนึง
ลองดูอันตีนะ
วาระที่เก่งที่สุดใน
โอ้
โอ้ย
โลก ฉันไม่ได้เอ็นได้เลยฉันตายทั้ง7ตัว
อ๋อไม่หาย
บอลแม่งตี
โอ้
เอาตายป้อมตี ตี
ก็เลยอย่าทำตัวตลกดิขอร้องเหอะ โอ้ย
แบ็คเชฟแล้วก็ไอ้เนี่ยใหม่อ่ะตอนเล่นประมาณ6,000แล้วมันก็ตายอ่ะปั่นโคตรเหี้ยเลย แรงมาก
หู
ดีครับมิวฟีดเลนไว้ฟีดเลนไว้เดี๋ยวมันก็ไหลมาหากู ตัวหนึ่ง
เออแล้วกูนึกไงกลับมาฟังเพลงของแม่ไซรีนวะ เฮ้ยใครอ่ะ โอ้ตายนานแล้วด้วย
กกัด โยนมากเลย ว่าเวลโก้เวล5เองเหรอ
ก็ตีกันฉ่ำเลยดิ
อุ้ยหนีได้ปะ โอ้โห
อ๋อป้อมตีว่ะรอดมั้ง สวย เสียเสียอันนี้มี teleport คามิว อ๋อแต่มี NTG นี่หว่า
กากัดระวังนะ อ้า <laughs> สวยอ้าวได้ขาดด้วย รักรู้งานเบรอ ว้าย ว้ายอย่าแฟดอย่าแฟดอ้า อ้า อีเหี้ย เกือบดึงโดนกากัด
ไม่ทัน อุ๊ย มาอยู่อะ
เออเลิศเลิศ <laughs> ตามสุด พี่โก้ข้างหลังพี่ ตีไปเลยมันซุ่มไม่ได้หรอก
ไม่ข้างหลังในชีวิตจริงอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่คนที่มาข้างหลังอะ
อ๋อ
ซุ่มเลยปะ โอ้ย
โอ้ยไม่ตาย
ลงไปฟาร์มล่างแล้วกัน จะได้ตีป้อมนะ
โอ้ มันไม่ได้ยิงนัดอีกนัดหนึ่งอ่ะ
สู้ได้เฉยเลย ติดไหมอุ้ยลักโอ้ย วายวายวายพี่โก้ ก็สนมันสนมัน อีกแล้ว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 ไป support ที่รอใช้ skill ตอนฆ่าอย่างเดียวเลยนะ โอ้ย รักไปอยู่กับ AD นู่นไปไม่ต้องมายุ่งกับโก
ไปรัด AD ไป
เออ
ไม่ไปช่วยการเรนตีบอลลอนหน่อย
เอาเลยเหรอ
อืม ไหว
วายวายวายมากันลั่งเต็มเลย ไอ้ใครมิวโง่
เอาเดี๋ยวดึงใส่แถบให้ โอ้มันแฟดว่ะ
โอ้โหคุณพี่
โอ้แล้วไม่มีใครตีช่วยกาเลน
Why?
ไม่มันเดินมาเร็วนะเนี่ยหรือเราไม่มี damage ตีแค่นั้นเอง เพราะตอนแรกมันเดินไปล่างอ่ะ ถอยเลยก็ได้กาเลนไม่มีตี
โอ้ยโอ้ยอย่าตีหนูอย่าตีหนู
โอ้โหโดนแค่คามิว
อุ๊ย
โอ้ โหเลยวะฮะ
ช่วยกันด้วยช่วยกัน โอ้ย
เจอกูแน่ไอ้นักเก่งไอ้นักดื่มไอ้นักชนไอ้นักบิงนี่แหละนะตามพลังที่ท่านเอ่ยเหี้ยอะไรวะ
ไม่ใจกูหายหมดเลย ไม่ม่วนนะ รักสวยมาก โอ้ย W อ่ะ
อันหนาคอยโทษ
ไม่จอยเลยมันต้องตายอยู่คนเดียว
ได้ถูก
ฮะ เฮียตีกีเฉย ถ้าฟาร์มแค่นั้นแล้วก็วาร์ปกลับบ้านเลยเหรอวะ หนึ่ง ทีโมมันไม่ดูหรอว่าแบบเฮคาริมมันต้องอยู่ฝั่งล่างชัวร์
โอ้โหนิดเดียว
อุ้ยนิดเดียว
โอ้ไม่ตายหรอ
เออ
อยู่ดีๆก็กด
อ๋อ
W โชว์เลย
จะเอาคู่เว้ย เอ้าพี่ก็มาเหรอ
ไม่กูขอ assist หน่อยก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่น้องเมื่อตรงน้องไม่เห็นพี่
ให้สินะ
ไม่ให้
ฉันไม่ได้อยู่ในสายตา
<laughs>
ฉันไม่ใช่ด็อบบี้ของเธอนี่
เอา
อะไรคือดอปปี้อ่ะหมายถึงตัวในแฮร์รี่พอตเตอร์
พี่บิ๊กไง
ไม่ได้ดูด้วย เพราะมัน ไม่รู้ว่าลิซันด้าเอซินด้ามันตีปกติได้นะ <coughs>
โอ้โห พี่
เลิศมากเหรอหมามาซ้อนไวมากโอ้ my god
อืม
ทำอะไรมาเลย นั่นแหละนั่นแหละ
ขอโทษเพื่อน
ผิดอ๋อผิดท่าไปหน่อย
โอ้กูโดนอันติ เป็นอันติอีกแล้ว
โหหมายังโหดอ่ะ
หมาหมา
มา
อุ้ย
ดูดิมันโหดจริงนะเนี่ย
โอ้โหเก็บสามอ่ะ
โอ้ทีโมยังตายทีม
เก็บสามอ่ะ
จะไม่ตายก่อนใช่ไหมคำถาม
แม่พี่ไม่มีอันติไม่ตายก่อนหรอก
เอ้า
เอ้า ฮะได้ไงอ่ะ
คืออะไร
รุ่นเหรอทำไมมันตายอ่ะ
ไม่รู้นอดาฮาเวตมา โอ้ยเจทีโม
โอ้
<laughs> วาย ไม่ได้มั้ง <laughs> แล้วหมาคือไปเก็บร่างคู่อีกแล้วอ่ะสุดยอดไปปะ <laughs> ได้อยู่พี่ แล้วมันมาบนกันหมดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเทสมึงดูกูหน่อย อีอะ
<laughs> กูเอง
โอ้ จบแล้วอุตส่าห์เดินมาดัก
ไอ้ปุ้ย
อ้าวเจอม้าเจอม้าเจอม้าวิ่งไล่ขวิด ไปคิวหนึ่งรัวๆคิวหนึ่ง
กูขอตัวใหญ่ก็ไม่ได้เนาะ
ก็ไปอยู่
ไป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 
โหยังไม่ทันติดเลยทีมว่าตายไปแล้ว
ฮะ เป็นไรตายอ่ะ
โดนสองกับคิวน้องแต่
ตีน้องเนี่ย
WQ อ่ะ จะแรงแค่ไหน <laughs> พอตัวจริง อุ้ยนิดเดียว
อ๋อตัวฮุก
โอ้ย แรงมาก หมอไฟไม่ได้รอ วาย
รวบใครอ่ะ เวฟเหรอ เวฟตายไปแล้ว
จ้า
อ๋อช่วยด้วย
โอ้ยแล้วก็ไม่ได้ร่วมเฟรมเลยดิ
นี่
อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ
โอ้ยอีหมาเฮีย
อุ้ย ไม่ตายด้วยเหรอ
รอดด้วย เลิศเกินมันเลิศเกิน
เทพซ่ามาซิ่ง